ต่อให้มั่นใจก็หัดรู้ขอบเขตซะบ้างสิ อาคมเป็นศาสตร์ที่อันตรายมาก ไม่รอบคอบเอาซะเลย
สุจิมิคาโดะคุง ฮารุโทระคุง
ฉันเหรอ
คุยด้วยได้ไหม
ได้สิ
สุดยอดเลยการประลองเมื่อวาน ฉันน่ะนะ ตกใจมากเลยล่ะ
ใจกล้าน่าดูเลยนะ
ฝ่ายตรงข้ามไปถึงคุราฮาชิเลยนะ
อะไรเนี่ย
อรุณสวัสดิ์ฮารุโทระคุง ไม่รู้เลยว่ามีโกโฮชิกิงามิ
ก็นะ
ใช่ใช่ขอดูโกโฮชิกิงามิของเธออีกรอบได้หรือเปล่าอ่ะ
ฉันก็อยากดูเหมือนกัน
ใช่
คอน
โอ้โห ได้เลยขอจับหน่อย น่ารักจังเลย
ยังเด็กอยู่เลยนะ
ชอบแบบนี้งั้นเหรอ
หา
งี้นี่เองคิดไม่ถึงจริง
ไม่ใช่สักหน่อย
นี่คือสิ่งที่ตระกูลดังทำกันสินะ แกว่งดาบไม้ออกไปสู้ทั้งที่ตัวเองเป็นโอเมียวจิโดยที่มีโกโฮชิกิงามิคอยปกป้อง
คอน
อะไรอีกล่ะ
ขอโทษนะ
เอ๊ะ
ฉันคงขวางหูขวางตานาย แต่ฉันอยากสนิทกับทุกคนจริงๆเนี่ยพอจะยกโทษให้กับฉันได้ไหม
ก็ได้
ที่จริงนายนะยังควบคุมชิกิงามิไม่ได้ด้วยซ้ำ
น่ะหนวกหูนะนั่นเพราะฉันยังไม่ได้เอาจริงสักหน่อย
ทำเป็นพูดดีตอนนั้นสภาพดูไม่จืดเลยนะ
แรกๆก็แบบนี้แหละนะ ยังไงก็เถอะชิกิมิคาโดะ ฉันน่ะไม่ชอบขี้หน้านาย
ฉันจะจำเอาไว้นะ แล้วเรียกฮารุโทระก็พอ งั้นทุกคนก็บอกชื่อกับฉันหน่อยได้ไหม เรียกฉันฮารุโทระก็ได้
ได้เลย เรียกสุจินะ
ฟังฉันไหมเนี่ย
ไม่ชอบใจเหรอ
โทจิ เปล่าซะหน่อย
จะว่าไปแล้วที่จริงนะเมื่อฤดูร้อนที่แล้วเพื่อนปากแข็งของฉันคนหนึ่งเขาก็ทะเลาะกับเจ้าบ้านั่น สุดท้ายก็ไม่ได้คืนดีกันอีกเลยนะ
โอ้
ฉันไม่อยากจะเห็นมันเกิดขึ้นอีกนะ
นี่ต่อ
นายไม่ต้องชมหรอกนะฉันรู้อยู่แล้ว
โอ้โหไม่ค่อยเลยนะนาย
ก็ดีนะ
โอ้โห น่ารักจังเลยอ่ะ
ขอยืมไปที่บ้านได้
ไม่ชอบใจอย่างนั้นเหรอ
ดูแลได้นะ เธอต้องการอะไร
คือ เรื่องเมื่อวานน่ะขอโทษด้วย
ฮะ
ถึงจบลงด้วยการสู้กัน แต่ว่าคนที่ฉันมีปัญหาด้วยจริงๆเนี่ยนะคืออาจารย์โอโตโมะต่างหากล่ะ
อ๋อ อืมอ๋อเหรอ
ยังไงก็ตาม ฉันต้องขอโทษนะที่ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่
อืม คือคุณคุราฮาชิสินะ ที่จริงแล้วเธอแค่ใช้ฉันเพื่อเข้าหานัตสึเมะใช่ไหม
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เราเคยเจอกันมาก่อน ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กกับนัตสึเมะคุง
เอ๊ะ
มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ ตระกูลคุราฮาชิเคยเป็นตระกูลสาขาของตระกูลซึจิมิคาโดะ
งั้นพวกเราก็เกี่ยวดองกันอย่างนั้นเหรอ
หานายไม่รู้อย่างนั้นเหรอ
เข้าใจแล้ว แล้วตอนนั้นทะเลาะหรือว่ามีปัญหากันอย่างนั้นเหรอ
เขาลืมไปแล้วล่ะ เรื่องในตอนนั้นน่ะ
ขอโทษนะ คุณจำคนผิดแล้วล่ะ
ฮะ
เจอครั้งเดียวจะไม่ได้ก็ไม่แปลกหรอก
แต่ว่าเขาสัญญาแล้วนี่นา
สัญญาเหรอ
ริบบิ้น นี่เธอพอรู้ไหมว่าทำไม นัตสึเมะคุงก็ถึงเริ่มมาผูกริบบิ้นนะ
มาเหมือนผู้หญิงสินะ <laughs> คงเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ตระกูลซูจิมิคาโดะ
ของตระกูลซึจิมิคาโดะเหรอ ฉันได้ยินมาจากอาโตะคุง
โทจิเหรอ
นายถูกเลือกเป็นชิกิงามิเพราะธรรมเนียมของตระกูลซึจิมิคาโดะใช่ไหม
ใช่
แล้วเขายังบอกอีกว่า พวกนายต้องเป็นหนึ่งเดียวกันตามธรรมเนียม ทั้งกายและจิตวิญญาณ
หา
ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่เข้าใจธรรมเนียมแบบนั้นหรอกนะ แต่ว่าในฐานะนักเรียนมัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่แบบนั้นที่โทจิเล่านะเรื่องโกหกทั้งเพในสมัยกับฉันยังไม่ได้มีความสัมพันธ์กันสักหน่อยนะ
ยังไม่เหรอ
ไม่มีวันแน่นอนเราเป็นแค่เจ้านายกับชิกิงามิก็แค่นั้นแหละ
ไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรอย่างนั้นสินะ
จะไปรู้สึกได้ยังไงเพราะพวกเราเป็นผู้ชายนะ
สุดท้ายแล้วในหัวเขาก็มีแต่ตระกูลซึจิมิคาโดะสินะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิคนที่เสนอตัวเป็นชิกิงามิน่ะคือฉันต่างหากล่ะ
เอ๊ะ
หมอนั่นแบกชื่อเสียงตระกูลซึจิมิคาโดะแต่เขาก็ไม่ใช่คนจมปลักหรอกนะ เธอไม่เชื่อในตัวเขาเลยอย่างนั้นเหรอ
จะบอกว่าการที่ฉันถูกลืมมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนั้นเหรอ
เปล่านะฉันไม่ได้ต้องการที่จะสื่อแบบนั้นหรอกนะ
มาทำอะไรกันที่แบบนี้
ฮะ
แอบทำลับๆล่อๆกัน2 ต่อ 2เดี๋ยวก็มีคนเข้าใจผิดหรอก
ไม่ใช่แบบนั้นนะสุเมะ
พวกเราก็แค่ปรับความเข้าใจนะ
ปรับเหรอ
คือฉันไม่รู้ว่าเราเกี่ยวดองเป็นญาติกันน่ะ พอฉันรู้เลยเสียใจกับสิ่งที่เกิดพอได้คุยกันแล้วเธอก็
ต้องให้ฉันบอกอีกกี่ครั้ง
ฮะ
นายเรียนไม่ทันคนอื่นอยู่ไม่ใช่หรือยังไง ถ้ามีเวลาว่างมากนักทำไมไม่เอาไปปรับปรุงตัวเอง ใช้สุรุ่ยสุร่ายกับคุณคุราฮาชิหรือคนอื่นๆในชั้นเรียนทำไม ทำไมถึงไม่หัดจริงจังซะบ้างนายก็เป็นซึจิมิคาโดะไม่ใช่หรือไง อย่าหวังแต่พึ่งคนอื่นต้องรีบเป็นองค์เมียวจิที่แท้จริง ที่ไม่หวังการพึ่งพาหรือความช่วยเหลือใดๆจากใครโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะยากลำบาก หรือโดดเดี่ยวแค่ไหน
นัตสึเมะ
โทจิคุง
อ๋อ มีอะไรเหรอเทนมะ
นี่น่ะอาจารย์โอโตโมะให้เอามาให้ฮารุโทระคุงน่ะ
นัตสึเมะ ฮะ
ท่านฮารุโทระ
เอ้ย
นัสึเมะ โอ๊ย
ฮารุโทระ
ฮารุโทระ
อาโตะคุงเห็นมั้ย
นี่มันอะไรกัน
ข้าที่ตามและหยาบช้ายิ่งเจ้า ทำจิตใจราชาแห่งดาวเหนือให้สับสน ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด
ราชาแห่งดาวเหนืออย่าบอกนะว่า
ผู้ศรัทธายะโค
พูดเรื่องอะไรกันนะ
2 วันก่อนที่พวกนายจะเข้าเรียนว่าผู้ศรัทธายะโคมาติดต่อกับนัสเมะคุงน่ะ
ว่าไงนะ
พวกนั้นพยายามลักพาตัวและต่อสู้ด้วยอาคม เพราะเรื่องนั้น นัสเมะคุงได้ถูกหน่วยสืบสวนเวทมนต์ไต่สวนเหมือนตอนช่วงที่หยุดเรียนน่ะ
แสดงว่าหลักสูตรพิเศษที่ว่านั่นก็คือ
มาพยายามกันนะ แสดงว่าการที่นัตสึเมะคุงพูดออกมาแบบนั้น คิดดูแล้วฉันเข้าใจแล้วล่ะ แค่แบกตระกูลซึจิมิคาโดะไว้ก็กดดันมากเกินพอแล้ว แต่ยังถูกพยายามลักพาตัวเพราะถูกคิดว่าเป็นยักษ์โคอีก ไม่มีใครคิดอยากเข้าใกล้เขา และเขาเองก็เข้าใกล้ใครไม่ได้ เพราะไม่อยากก่อปัญหา แต่พอมีเพื่อนเข้ามาเขาก็ไม่ต้องการให้โดนลูกหลง อย่างน้อยก็รู้ตัวหน่อยสิเจ้าบ้า
ฮารุโทระคุง นี่น่ะอาจารย์โอโตโมะเขาให้เอามาให้
คอน เทนมะ โทจิ คุราฮาชิ ขอฉันยืมพลังหน่อย
เจ้าค่ะ ไม่มีทางเลือกแล้วนี่ คำสาปกำเนิดยังพิภพ จงย้อนจบภพคืนผู้บัญชา มอดไหม้ดับดิ้น สิ้นสลาย
ตื่นแล้วเหรอครับ นายหัวของเราราชาแห่งดาวเหนือ
ผู้ศรัทธายะโค ไม่ใช่คนของหน่วยสืบสวนเวทมนต์เหรอเนี่ย
มีผู้ศรัทธาท่านมากมายไม่เว้นแม้กระทั่งในทบวงขององค์เมียว หรือแม้แต่ภายในของหน่วยสืบสวนเวทมนต์ที่ต้องจัดการกับอาชญากรเวทมนต์ก็ตามที พูดได้ว่า เราเป็นผู้รู้ซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ของท่านยะโคอย่างแท้จริง แม้แต่ชีวิตและพรสวรรค์ของผม
ขอถวายให้ท่านทั้งหมดครับ
คือใช่ ผมน่ะไม่ใช่ยะโค
เพื่อปลุกท่านจากการหลับไหล ผมจะเป็นโกโฮชิกิงามิให้ท่าน ผมจะเป็นฮิชามารุตนใหม่ให้เอง
<laughs> ทำลายคำสาปของฉันได้อย่างนั้นเหรอ
นัสึเมะ นัสึเมะ
สำเร็จแล้ว
เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกแต่ดูเหมือนจะได้ผลนะ
เด็กอมมือตระกูลคุราฮาชิเหรอ ได้จะสงเคราะห์ให้ นายท่านผมจะเป็นผู้แสดงให้ท่านได้ประจักษ์ถึงความแตกต่างระหว่างพวกเราผู้ศรัทธากับไอ้เจ้าเด็กเหลือขอพวกนั้นเองนะครับ ดูนี่ซะ
แขนเดียวหรือว่าจะเป็น
ผู้พิทักษ์ลำดับที่2ของซึจิมิคาโดยะโคราชาแห่งดาวเหนือนามของข้าคือคาคุเกียวคิ
ส่วนตัวฉัน <laughs> ก็คือดิชามารุ
นั่นคาคุเคียวคิจริงๆเหรอ
เคียวโกะพอรู้ไหม
คาคุเกียวคิคือจิกิงามิซึ่งเป็นวิญญาณชั้นสูงที่ถูกสร้างขึ้นมา ว่ากันว่าเป็นอสูรที่มีอยู่จริงมานานเป็นร้อยๆปีเลยล่ะ แถมยังสามารถเปลี่ยนรูปร่างตนเองได้ต่างๆนานา เว้นเพียงแต่แขนที่ขาดไปที่เปลี่ยนอะไรไม่ได้
เฮ้ยช่วยที
แล้วเข้า
เฮ้ย คาถาด้ามนี้ลงอาคมเอาไว้เหรอ ไม่เลวเหมือนกันนี่อาจารย์โอโตโมะ
เห็นปะ
ฮะ
ลุยเลยคอน
ท่านฮารุทาระข้าแต่ท่านจะบัญชาเจ้าค่ะ อัศนียบาทโหมกระหน่ำออเดอร์
สุดยอดเลยคุณคุรุฮาชิ
ก็คุเคียวกิจัดการพวกมันเลย แหมโถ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 เรียกเป็นหน้ากลองเลยนะครับทีนี้จะยอมรับให้เราเป็นผู้ที่ได้อยู่เคียงข้างท่านได้หรือยังล่ะครับ แต่ไม่ล่ะก็เราจะฆ่าให้หมดไม่เหลือเลยนะเขาบอก
หยุดนะ ขอร้อง พอเถอะ
แสดงว่ายอมรับแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนนัสึเมะ เธอไม่ต้องพึ่งลูกน้องสมัยก่อนหรอก ก็เป็นเพื่อนเธออยู่ที่นี่แล้วยังไงล่ะ อย่าพยายามแบกทุกอย่างไว้คนเดียวสิ ต่อให้มีคนกลัวเธอ หรือว่าคอยก่อปัญหาต่างๆให้เธอไม่จบไม่สิ้น ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนที่จะคอยช่วยเหลือเธออยู่นะ สนใจคนรอบข้างบ้างลองเปิดใจกล้าที่จะเชื่อดูสิ
อยากเป็นฮิชามารุของผมเหรอ
เย้ย
จะพาเจ้าไปถึงไหน ถ้าผมจะมีฮิชามารุแล้วก็
ได้ตาย
ต้องเป็นฮารุโทระ ชิกิงามิในชีวิตผม คือฮารุโทระคนเดียว
อยากขายค่ะคุเคียวกิไอ้เหลือขอนั่นไอ้เหลือขอนั่นฉีกมันให้เป็นชิ้นๆซะ
ช่วยที
ฮาคุโอโคคุคุ
อัศนีบาตจงโหมกระหน่ำออเดอร์
เย้ หน้ากากนั่น เป็นผนึกอาคมของคาคุเคียวกิอย่างนี้ก็ควบคุมไม่ได้แล้ว
ฮารุโทระคุงเอาออกที่ ในนามของซึจิมิคาโดะขอบัญชาจงออกมาฮโคคุโตะ ทำลายศัตรูเราให้สิ้น
เออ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 นัตสึเมะไม่เป็นไรนะ
ฮารุโทระคุง ขอบคุณที่ช่วยนะ ฉันดีใจมาก
เออเอออืม
ฮารุโทระคุงนัสเมะคุงเป็นไรไหม
เออเออทางนั้นน่ะ
นิดหน่อย
เทนมาคุงคุณคุราฮาชิ
ฮะ
ขอบคุณนะ แล้วก็ต้องขอโทษที่ก่อปัญหา คุณคุราฮาชิ ทั้งที่ผมไม่ดีกับคุณแต่ก็ยังมาช่วยผมผมต้องขอบคุณคุณจริงๆ
ไม่หรอก อย่าใส่ใจเลย
อืม อืม ฉันเริ่มสงสัยตั้งแต่ตอนที่สู้กันแล้วล่ะ
ตัวปลอมอย่างนั้นเหรอคาคุเกียวคินั่น
ใช่ อสูรจริงๆนะไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก
หน่วยสืบสวนเวทมนต์คนนั้นล่ะ
คงกำลังหนีอยู่ละมั้ง
อย่างนั้นเหรอ
แต่จะว่าไปนายก็ดูแข็งแรงมากๆเลยนะ ฉันอุตส่าห์มาเยี่ยมเพราะเห็นว่านายขาดเรียนไปตั้ง4 วัน
ก็บอกแล้วไงว่าฉันหลับไปจนถึงเมื่อวานนี้
ฮารุโทระคุงคือว่าถ้าเป็นไปได้ วันพรุ่งนี้ช่วยคืนสมุดให้ผมได้ไหมอะครับ
เยอะงั้นคืนนี้คงต้องลุยแล้วสิ
นี่นัสึเมะคุงไม่มาเยี่ยมเหรอ
ไม่ชอบใจเหรอ
เลิกพูดคำนั้นสักทีเถอะนะ
ท่านฮารุโทระเจ้าค่ะ
หืม เยอะเออเออ
วางตรงนั้นนะ แล้วก็วางตรงโน้น
นัสึเมะ
เออไง จากนี้ผมจะมาอยู่ที่นี่นะ
หาแต่ที่นี่หอพักชายนะ
ผมเองก็เป็นผู้ชายนะ
หา
แล้วนายเองก็เป็นชิกิงามิของผม มีหน้าที่ปกป้องผม 24 ชั่วโมง 7 วันไม่มีวันหยุด
แบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วจะอยู่หอพักชายได้ยังไงอะ
อ๋อ ก็บอกเองว่า ให้พึ่งนายได้
เออเฮ้ย
นัสึเมะคุง
ไงคุณฮุราฮาชิ
เฮ้ย
ฮะนัสึเมะคุงเปลี่ยนไปจากตอนนั้นนะ
ถึงหมอนั่นจะสนิทด้วยยากแต่ถ้าเป็นเพื่อนแล้วก็สนิทใจเลยล่ะ
เพื่อนเหรอฉันงั้นเหรอ
อะไรเหรอ
<laughs> คือฉัน ชอบนัสึเมะคุงมากเลยล่ะ
อย่างนั้นเหรอก็ดีแล้วนี่เดี๋ยวอะไรนะ
น่าเสียดายที่เขาจำสัญญาระหว่างเราไม่ได้แล้วแต่นัสึเมะคุงเท่มากเลย ถึงดูเป็นคนจริงจังไปสักหน่อยแต่จริงๆแล้วเป็นคนใจดีมาก เพราะฉะนั้นนายต้องช่วยให้ฉันได้คบกับนัสึเมะคุงให้ได้เข้าใจไหม
คบเหรอแต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะไหนจะเรื่องธรรมเนียมบอกว่าอย่างนั้นเป็นผู้หญิงไม่ได้แล้วสิ
อาฮ่า หรือว่านายเนี่ยตกหลุมรักฉันเข้าแล้ว
หาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
แต่เสียใจด้วยนะเพราะฉันไม่มีวันเปลี่ยนใจหรอกอย่า ไม่ว่ายังไงก็ตามนายต้องช่วยฉัน ถือว่าสัญญากันแล้วนะ
เออเออเอ๊ะ
มาทำอะไรกันตรงนี้น่ะ
อ๋อ อ๋อ เขิน
หรือว่าได้ยินที่คุยกันเมื่อกี้นี้
ฉันไม่สนหรอกว่านายจะตกหลุมรักใครแต่ว่านายอย่าลืมหน้าที่ของตัวนายเองก็แล้วกัน
เอ้ยไม่ใช่นะนัสึเมะไม่ใช่แบบนั้นเลย
จะใช่หรือว่าไม่ใช่ผมไม่สนอยู่แล้วล่ะเพราะเรื่องแบบนี้นะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม ผมน่ะไม่สนเลยสักนิด
สนอยู่ชัดๆเลยเนี่ยนี่แหละเรียกว่าสน อย่าโถ่เอ้ยบอกแล้วไงว่าเข้าใจผิดอยู่นะ
もうこの季節も終わりだねと。
君が不意につぶやく。ああ、何気なくて優しすぎるから奥歯噛んだね。つながりとか運命とかそんなものを捨てたらもっと自由にこの空飛べるのかな。教えてよ、いつか交わした約束、目指す場所は高く日常の騒がしさと戯れるけど君のために強くなる。今気づいたかけら手放してしまわないように。だけど今はこっち見ないで、濡れた頬夕日が乾かすまで。
じゃんけんぽい、あっち向いてほい。じゃんけんぽい、あっち向いてほい。